สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ผมจะมารับซื้อเหรียญสองบาทนะครับ ปีนี้นะครับราคา 3,000 บาท ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ครับ เอฟ ซี ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วละครับว่าเหรียญสองบาทของเรานะครับ ก็มีการผลิตเริ่มตั้งแต่นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับและพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ถึงปีพศนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับผม แบบนี้เลยครับ สีเงินหรือนิกเกิลสีขาวแบบนี้ครับผม นี่นะครับ และก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเป็นสีทองเหลืองแบบนี้ครับ เหตุผลนะครับในการที่มีการเปลี่ยนรูปแบบนะครับ โดยเฉพาะเปลี่ยนสีเนี่ยทำไมถึงเปลี่ยนสาเหตุเพราะว่านะครับ สีขาวเนี่ยนะครับเป็นสีที่มีความนะครับ มีความใกล้เคียงคือเป็นสีเดียวกันกับเหรียญหนึ่งบาท พอแม่ค้าพ่อค้าใช้ในระบบจริงๆเนี่ยนะครับ เกิดความสับสนเพราะว่ามีขนาดที่ใกล้เคียงกันมากนะครับ โดยนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ก็จะนะครับมีขนาดที่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าไม่ดูให้ดีนะครับ ก็คืออาจจะคิดว่าเหรียญสองบาท เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับปัญหานี้เกิดขึ้นมานะครับ จึงมีการเปลี่ยนรูปแบบนะครับ เป็นสีทองนะครับ ผมแบบนี้ครับนี่นะครับ จึงเปลี่ยนรูปแบบของเหรียญนะครับ เป็นสีทองเหลืองนะครับ แบบใหม่นะครับ ถ้าใครมีนะครับเหรียญสองบาทนะครับ เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แบบนี้นะครับผมแบบนี้ครับง่ายๆนะครับ ถ้ามีเหรียญผ่านใช้แบบนี้ ผมรับซื้อห้าบาท เหรียญละห้าบาทนะครับดูที่พศอย่างเดียวเท่านั้นครับ แต่นะครับถ้าใครนะครับมีแบบพิเศษก็คือนะครับ มีแบบเป็นหลอดนะครับอ่ะแล้วผมจะขึ้นภาพนิ่งให้ให้ดูนะครับ แบบเป็นหลอดแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีนะครับ เป็นหลอดนะครับหนึ่งหลอดนำมาแลกเงิน 3,000 บาทกับผมแลกเงินสดได้ 3,000 บาทนะครับ เป็นหลอดนะครับ เป็นหลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นปีอื่นเช่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า นะครับ ผมรับซื้อเหรียญละหลอดละนะครับ ผมขอไปครับ หลอดละ สองร้อย บาทนะครับ พร้อมบวกค่าจัดส่งให้ฟรีนะครับ พร้อมบวกค่าจัดส่งให้อีกนะครับผม เพราะว่านะครับเหรียญหลอดในรูปแบบของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย เป็นปีที่นักสะสมนิยมนะครับ เป็นตัวติดนะครับ ถ้าใครมีนะครับ ผมรับซื้อหลอดละ 3,000 บาท เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ ผมมีออเดอร์มาสองหลอดนะครับ ใครมีนะครับแบบหลอดหามาให้ผมเลยตอนนี้ครับ รับซื้อหลอดละ 3,000 บาทครับ ปี สองห้าห้าศูนย์ นะครับ ปี สองห้าห้าศูนย์ หลอดละ 3,000 บาทครับ แต่ถ้าใครไม่มีหลอดครับ จะมีแบบผ่านใช้แบบนี้นะครับ ผมรับซื้อให้เหรียญละ ห้า บาทครับผม รับซื้อให้เหรียญละ ห้า บาทครับ มีร้อยเหรียญนะครับ ก็นำมาแลกเงิน ห้าร้อย บาทกับผมได้ฟรีนะครับผมแลกเงิน ห้าร้อย บาทกันไปเลยนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับเดี๋ยวผมขึ้นนะครับ คิว อาร์ code ให้นะครับผม คิว อาร์ code ให้ แล้วก็เอาโทรศัพท์มาสแกนนะครับที่ คิว อาร์ code ตามนะครับ มุมล่างขวานี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาตกลงราคาและก็คุยราคากันหลังไมค์สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันอีกครั้งในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ